ไอ้คอร์รัปชันในเมืองไทยเนี่ยมีฝรั่งเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจากอำนาจผูกขาด ตรงไหนที่มีผูกขาดตรงนั้นมันจะมีคอร์รัปชันมาก บวกกับอำนาจแห่งดุลพินิจถ้ามีดุลพินิจมากโดยที่ไม่มีใครถ่วงคอร์รัปชันมันก็เกิดขึ้นง่าย แต่คอร์รัปชันจะถูกลดทอนลงไปจากการถูกตรวจสอบและความโปร่งใส
ทฤษฎีที่อาจารย์ยกมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมคิดว่าถ้าดูตามสูตรเนี่ย หนีไม่พ้นกทช.มีโอกาสเข้าวังวนสู่การคอร์รัปชันได้ง่ายมาก นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องตัวบุคคลนะครับตัวบุคคลถ้าเข้ามาดีนะครับเป็นคนดีจริงๆเนี่ยอาจจะพอทนกับความเย้ายวนเข้าไปได้แต่ถ้าเป็นปุถุชนสามัญทั่วไปผมคิดว่าเย้ายวนมากนะครับเย้ายวนเพราะว่ามันครบสูตรที่อาจารย์พูดหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าเรื่องของอำนาจผูกขาดนะครับธุรกิจโทรคมนาคมอย่างที่ทราบกันเป็นธุรกิจผูกขาดอยู่แล้วกรรมการชุดนี้มีอำนาจผูกขาด ในธุรกิจผูกขาด อำนาจผูกขาด
หรือมีอำนาจจะไปทำลายการผูกขาดเขา
ครับได้ทั้งสองอย่าง แต่ตัวที่ผูกขาดตัวแรกเลยนะครับที่ผมคิดว่าชัดที่สุดนะครับและเขียนในกฎหมายที่กำลังอยู่ในรัฐสภาปัจจุบันนะครับก็คือ บอกว่าการตัดสินของกรรมการเป็นที่สิ้นสุด
ใช่
นะครับ
อ๋อเขียนอย่างนั้นเลย
เขียนอย่างนั้น
ก็แปลว่ากรรมการมีอำนาจเหมือนศาลฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรรมการชี้ขาดวินิจฉัยอะไรไปตรงนั้นสิ้นสุดนะครับไปต่ออะไรไม่ได้เลยนี่คือตัวอย่างหนึ่งของอำนาจผูกขาด
อ๋อ
นะครับหน้าที่อำนาจหน้าที่
ก็เหมือนกกต.อยากได้ใบแดงสิ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้อาจารย์นะ
ครับ
เนื่องจากว่าเนี่ยเรามันต้องมองโลกในแง่ดีกันบ้างนะ
พวกนักวิชาการนี่ยอมมองอะไร
ทำไมนักวิชาการเดี๋ยวนี้มองโลกในแง่ร้ายไปหมด
ที่ผมคิดว่าเวลาผมมองโลกใน
คืออย่างนี้ครับ ธุรกิจโทรคมนาคมเนี่ยมันผูกขาดจริง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเรายกเลิกการผูกขาดท่านนายกชวนเนี่ยสั่งผมไม่ได้ไปทำเราจะเลิกการผูกขาดเดี๋ยวนี้ที่เราตั้งกทชเนี่ยเพื่อมุ่งให้มีการแข่งขันโดยเสรี
ประเด็นที่ผม
แล้วกทชเป็นกรรมการกลางใช่ไหมครับตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยอำนาจที่เรากำลังจะให้กทชเนี่ยเป็นอำนาจของคนเพียงคนเดียวคือรัฐมนตรี นะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เอาให้กทชไปเลยคุณ7 คน
อ๋อมีหน้าเขาแย่งกันเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็เพราะเหตุนี้ใช่ไหม
สมัยก่อน
อ๋อ
ถึงให้สัมปทานใครต่อใครไปไงครับอาจารย์
อ๋อ
เดี๋ยวนี้7คนเขาตัดสินแล้ว7คนก็มีที่มาเหมือนที่อาจารย์ว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีการถ่วงดุลกันมากพอสมควรแล้วอีกอย่างหนึ่งครับดุลยพินิจที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นองค์คณะเหมือนผู้พิพากษาตัดสินคดีแทนที่จะเป็นคนเดียว
มันจะคานกันมากขึ้น
นั่งบัลลังก์เขาก็จะมีเป็นองค์คณะอันนี้7คนก็เป็นองค์คณะบางประเทศเนี่ยมี5คนเท่านั้นเองอาจารย์บางประเทศมี3คนเนี่ยไอ้กทชของเขาเนี่ย
แต่รัฐมนตรีกลัวบล็อกไหม
ของเรามีตั้ง 7
ไอ้7เนี่ยมันบล็อกสัก4เนี่ยมันตกลงกันแล้วไม่ว่าเองจะพูดอะไรก็ตามมันก็เฉยๆโหวตก็ละการโหวตมาชนะทั้งปีเนี่ยในวุฒิเนี่ยมันผมโดนมาแล้วเนี่ย
แหม
อันนั้นน่ากลัวไหม
คืออย่างนี้อาจารย์นะผมคิดว่าจริงๆเรื่องตัวบุคคลเนี่ยนะครับดีหรือไม่ดีเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นหนึ่ง
เป็นประเด็นหนึ่ง
นะแต่ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือตัวบุคคลทำตามอะไรต้องทำตามกฎหมาย นะครับถ้ากฎหมายไม่ดีเนี่ยนะครับถึงแม้ตัวบุคคลจะดี นะครับมันก็คือพอทำเนาเท่านั้นเองก็คือมีแต่เจ้ากับเจ๊งพูดง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่ากฎหมายไม่ดีได้ตัวบุคคลไม่ดีคราวนี้ลงเหวเลยครับ
จบครับ
ลงเหวเลยครับนะครับสิ่งที่
จะลองดูก่อนไหมครับเพราะว่านี่เราก็เพิ่งทำนะกฎหมายยังไม่ทันได้คนมาครบยังไม่ทันได้ใช้บอกว่า
คืออย่างนี้ครับท่านรัฐมนตรี ไม่ฮะ คือรัฐมนตรีฮะคืออย่างนี้
ไม่ไหวแล้ว
มันลองไม่ได้สิ่งที่ผมอยากจะบอกประชาชนก็คืออย่างนี้ครับ
ฮะ
เวลารัฐบาลพอกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยรัฐบาลบอกไม่ได้ต้องทำตามกฎหมาย นะทุกคณะเลยผมไม่ได้เฉพาะประชาธิปัตย์นะครับหมายถึงว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลบอกเฮ้ยเราต้องทำตามกฎหมายทั้งหมด
แม้แต่รัฐบาลทำตามอำเภอใจก็ยุ่งเลยอาจารย์ตอนนี้
แต่ว่าก่อนที่ เดี๋ยวนะครับแต่ว่าก่อนที่กฎหมายจะออกเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้พูดกันว่ากฎหมายเนี่ยมันชอบธรรมหรือเปล่ากฎหมายนั้นถูกต้องหรือเปล่าเหมือนกับขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังวิจารณ์อยู่ว่ากฎหมายอันนี้มีข้อบกพร่องกฎหมายอันนี้รวบรัดตัดตอนกฎหมายอันนี้ไม่สมบูรณ์นะครับแต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยก็ยังดำเนินหน้าต่อไปจนให้สิ้นสุด
ครับ
ตอนนี้กฎหมายยังไม่ออกใช่ไหมครับ
แล้วสมมติ ยังไม่ออกกำลังจะออกแล้วฮะใกล้แล้วฮะ
ตอนนี้อยู่ที่สภาผู้แทน
อยู่ที่สภาผู้แทนในชั้นของกรรมาธิการ นะครับแล้วก็พอ เสร็จจากสภาผู้แทนก็จะไปที่วุฒิสภาของอาจารย์แหละนะครับเพราะยังมีกระบวนการผมเห็นใจดร.อนุภาพดร.อนุภาพสู้ในเรื่องพันอย่างนี้มาตลอดนะผมก็
ครับ
สนับสนุนให้ดร.อนุภาพสู้แล้วก็ คณะของดร.อนุภาพทำเสร็จผมก็เอาไปส่งให้กับคณะที่เขาร่างกฎหมายตั้งแต่กฤษฎีกามาจนถึงเข้าในขั้นกรรมาธิการก็เอาไปให้
ขอเรียนรู้หน่อยได้ไหมครับว่าดร.อนุภาพเป็นห่วงอะไรในกฎหมายที่กำลังอยู่ในสภา
สิ่งแรกเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการให้อำนาจโดยไม่มีกรอบการใช้อำนาจนะครับผมยกตัวอย่างไปหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องการให้ใบอนุญาตในเรื่องที่1นะครับหรือแม้แต่เรื่องที่อาจารย์สมเกียรติพูดนะครับคืออำนาจเด็ดขาดสุดท้ายนะครับหรือ
เดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะฮะไอ้ตรงนี้สำคัญนะอาจารย์
ครับครับ
ไอ้องค์กรอิสระเนี่ยมันโดยหลักการเนี่ยเขาต้องมีอำนาจ
อ๋อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
สิ้นสุดนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่าไม่งั้นไม่มีใครมาทำงานให้นะอาจารย์นะเพราะจะเป็นกกต.ก็ดีจะเป็น
ถูกต้องอ่ะ
อะไรเราปชช.ก็ดีนะครับหรืออะไรต่างๆนี่องค์กรอิสระเหล่านี้เขาจำเป็นต้องมีไม่งั้นเขาไม่ทำงานให้เรา
ถูกต้องฮะแต่ว่า
ไม่งั้นเขาทำไปใช้ดุลพินิจไปวันหลังก็ถูกฟ้องร้อง
ฮะ อ๋
อำนาจต้องมี
อ
ยุ่งยาก
แต่ว่าต้องมีการตรวจสอบดุลการใช้อำนาจต้องมีความโปร่งใสนะครับ
อำนาจถูกฮะ ฮะ ฮะ
ท่านรัฐมนตรีครับมีหลักกฎหมายที่ในวุฒิเนี่ยพูดกันอยู่ ว่าองค์กรอิสระพวกนี้เนี่ยปปช.ก็ดีกกต.ก็ดีวุฒิเป็นคนดูแล แต่วุฒิต้องให้เขามีอิสระในดุลพินิจในการตัดสินใจ
ครับ
นี่ผมขออนุญาตสวมหมวก
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับครับอันนี้ถูกต้องไม่เป็น
วุฒิแล้วพูดนิดหนึ่งนะ ต้องให้เขา
ไม่ค่อยดูเป็นวุฒิสมาชิกหน่อย
ฮะ
<laughs> ต้องให้เขามีอิสระในการตัดสินใจ
ครับ
แต่การตัดสินใจดังกล่าวเขาจะมีอิสระต่อกฎหมายไม่ได้
ถูกต้อง
เขานอกกฎหมายไม่ได้
นอกกฎหมายไม่ได้
ในกรอบกฎหมาย
เขาต้องอยู่ในกรอบกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายต้องเขียนให้ดีเขา
ถูกต้องครับ ครับ
ใช่
จะได้ตัดสินใจอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายที่ถูกต้อง
ครับ
ใช่
ถ้าให้กรอบลอยๆโยนให้เขา
ครับ
อำนาจก็ล้นเกินไป
ครับ
ใช่
ประการที่สอง อิสระแล้วผลของการตัดสินของเขาอิสระจริงแต่น่าจะถูกทบทวนได้
อืม ถูกต้อง
โดยองค์กรอื่นถ้าไม่ถูกทบทวนเลยก็เป็นเผด็จการ
กระบวนการยุติธรรม
คืออย่างนี้
เพราะฉะนั้นไม่งั้นแล้วคนเรามันผิดกันได้ใช่ไหมครับจะ 4คน7คนที่เป็นกกต5คนหรือ
ครับถูกต้อง
ครับ
ว่าเป็นเที่ยวนี้เนี่ยจะเป็น7คนก็ตามมันผิดได้
แต่เขามีบทให้ร้องเรียนได้ให้อุทธรณ์ได้
ต้องร้องกับคนอื่นถ้าร้องกับเขาเรื่องอะไรจะบอกว่าเขาผิดใช่ไหมครับอันนั้นก็คือปัญหาอยู่เหมือนกัน
คือผมยกตัวอย่างในต่างประเทศเนี่ยนะครับอันที่ท่านรัฐมนตรีว่า กทชต้องมีอำนาจถูกต้องตัดสินถูกต้องไม่งั้นกิจการดำเนินไม่
ครับ
ดำเนิน
ได้นั้นผม
ครับ
ไม่ได้
เห็นด้วยเลยแต่ว่าเมื่อกทชตัดสินแล้วเนี่ยนะครับกทชต้องถูกฟ้องร้องได้ถูกร้องเรียนได้ผมยกตัวอย่างในอเมริกาอำนาจ FCC เนี่ยเยอะมากนะครับแต่
ครับ
FCC เนี่ยถูกฟ้องทุกวัน แล้วบางเคสเนี่ย FCC ก็แพ้ FCC ก็ต้องจ่ายเงินเสียค่าปรับตรงนั้นแล้ว FCC บางคนก็ถูก ออกเหมือนกันนะครับแต่ในกฎหมายตรงนี้ของเราเนี่ยไม่ได้พูดสิ่งเหล่านี้ไว้เลย นะครับ
แต่มีบทลงโทษเขานะครับว่าเขา
ไม่มีฮะ
บทลงโทษจะมีเฉพาะกรณีที่ว่าพบชัดเจนนะครับ
ทำผิดเนี่ยเขาจะโดนเดิมคดีอาญาเขาถูกลงโทษ
ไม่มีครับ
ว่า
หนักกว่าคนอื่นกำลังอยู่ในกรรมาธิการเขาทำอยู่ครับ
ไม่มีครับไม่มีครับสิ่งที่มีอยู่ในนี้เนี่ยนะในกฎหมายกกตเนี่ยมีบอกให้ลงโทษ
อืม
5 ปีด้วยซ้ำไปจำคุก
อืม
นะครับแต่นี้ไม่ได้พูดถึงเลยบทลงโทษกทชไม่มีเลยแม้แต่ประโยคเดียว
ยกเว้นแต่ว่าร้ายแรงจริงๆคือพบว่าคอร์รัปชันอะไรที่มันปฏิเสธไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าบกพร่องหน้าที่นะครับอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าหลุดไปหมดนะครับผมคิดว่าประเด็น
เป็นห่วงมากเกินไปหรือเปล่านักวิชาการ <laughs> มองโลกแง่ร้ายมากเกินไปหรือเปล่านี่ผมลองพูดเหมือนคนอยู่สภาด้วยกัน
<laughs> ผมคิดว่าถ้าดูเนื้อหากฎหมายมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่กฎหมายนี้มีส่วนที่ลิดรอนสิทธิของผู้บริโภคเยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ การใช้สถานที่นะครับคือธุรกิจโทรคมนาคมนี้จำเป็นต้องใช้สถานที่นะครับเช่นต้องไปปักเสาต้องไปเดินสายต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าก็ต้องมีสิทธิ์ใช้สถานที่นะครับแต่ว่าในกฎหมายที่เขียนอยู่เนี่ยสิทธิ์ในการใช้สถานที่นั้นทำโดยค่อนข้างพลการนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ปลูกบ้านใหม่นะครับ ก็มีผู้ประกอบการโทรศัพท์นะครับอยากจะไปเดินสายแถวนั้นเพราะคิดว่าเป็นที่ที่ดีนะครับเอาเสาไปปักบ้านอาจารย์แจ้งอาจารย์ล่วงหน้า
เอาเสาโทรศัพท์
5วัน ครับไปปักในบ้านอาจารย์แจ้งอาจารย์ล่วงหน้า5วันปักได้เลยนะครับอาจารย์ปฏิเสธการปักไม่ได้ร้องเรียนใครไม่ได้สิ่งที่อาจารย์ทำได้ก็คือ
เขียนอย่างนั้นในกฎหมาย
เขียนไว้ชัดเจนเลยครับ
โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมก่อน
โอ้
คือว่าสมมติถ้ากทชอนุญาตเนี่ยผมเป็นบริษัทผู้ให้บริการโทรศัพท์ผมก็ไปตั้งเสาได้เลย นะครับ
ไอ้คนร่างมันร่างไปมั้งจริงๆแล้วมันคงไม่ออกมาจากสภาเป็นอย่างนั้นหรอก
คืออย่างนี้อาจารย์นะ
ผมอ่านให้ฟังไหมฮะ
คืออย่างนี้อาจารย์ครับผมเรียนอาจารย์อย่างนี้ว่า เราอย่ามองให้มันร้ายเกินไปนะ มันคงไม่ปักผ่าเข้าไปบ้านใครขนาดนั้นนะแต่ว่าหมายความว่า สายโทรศัพท์ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องไปตามถนนเป็นหลักนะครับแต่ว่ามีบางอันเช่นบังเอิญว่า มีบ้านอาจารย์อยู่ข้างหน้ารั้วบ้านอาจารย์ตั้ง3 ไร่ 5 ไร่แล้วมีหมู่บ้านข้างหลังที่เขาจำเป็นต้องผ่านไอ้อย่างนี้ต้องให้เขาไปเพราะนี่เป็นการใช้ประโยชน์สาธารณะแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ก็ต้องมีจ่ายค่าตอบแทนให้เขา แต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์บ้านเดียวบอกว่าผมไม่ผ่านยังไงก็ไม่ยอมตกลงคนอื่นก็เลยไม่ต้องใช้โทรศัพท์กันอย่างนี้เป็นต้นเจตนาเขาเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ผมคิดว่า เราดูเทียบได้ว่าบทบัญญัติตรงนั้นดีไม่ดีผมคิดว่าเรามีตัวที่เปรียบเทียบได้ว่ากฎหมายโทรคมนาคมตัวนี้ขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดไหนนะครับเรามี ร่างพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงาน มีบทบัญญัติคล้ายๆกันในเรื่องของการปักเสาปักที่ นะครับบทบัญญัติเขียนไว้ค่อนข้างรัดกุมกว่านี้ นะครับในกฎหมายโทรคมนาคมเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ท่านรัฐมนตรีสุเทพซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีคนสุดท้ายในระบบเก่าก่อนที่เราจะย้ายไประบบใหม่
คนสุดท้าย
แต่ว่า
นะครับแล้ว
จักรพรรดิองค์สุดท้าย
ผมเป็นคนผลักดันให้มีระบบใหม่นะครับ
ครับ
ใช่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 
แล้วท่านก็เป็นคนที่พยายามผลักดันนะครับในเรื่องของกฎหมายผมคิดว่าท่านคงอยากให้สาธารณชน จับตาท่านจำท่านในคนที่ฐานะที่ว่าทำให้ระบบใหม่ดีขึ้นไม่ใช่ทำให้ระบบใหม่มีปัญหาทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการปักเสาบ้านใครนะครับไปละเมิดสิทธิใคร ผมคิดว่าผู้บริโภคคนที่จะคิดถึงคนแรกก็คือท่านรัฐมนตรีสุเทพ
เอาแล้ว
ผมคิดว่าท่านจะต้องช่วยผลักดันให้กฎหมายออกมาให้ดีนะครับ
แต่เดี๋ยวผมชี้แจงเรื่องผู้บริโภคนิดนะ ผมเข้าใจว่าอาจารย์สมเกียรติคงพูดถึงประชาชนทั่วไปที่อาจจะถูกริดรอนสิทธิ์ในแง่ว่าเขาต้องปักสายผ่านบ้านแต่ว่าในแง่ผู้บริโภคดีกว่าเดิมครับ
ครับ
ผู้บริโภคที่ได้รับการปฏิบัติไม่ดีโทรศัพท์มือถือเนี่ยติดบ้างหลุดบ้างเนี่ยต่อไปเขาร้องเรียนได้นะครับกทช.เขาดำเนินได้วันนี้เนี่ยเอาเปรียบถูกเอาเปรียบทุกวันนะแต่ต่อไปนี่มีบทบัญญัติให้ผู้บริโภคจะได้รับการคุ้มครองดีขึ้น
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าร้องเรียนได้เนี่ยผมอ่านตามกฎหมายเลยนะฮะ
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยในกฎหมายเก่าเราไม่เคยระบุว่าภาระในการร้องเรียนเป็นของใคร แต่ผู้ให้บริการก็ยังเก็บ คุณไปค่าตรวจสอบก็ยังเก็บค่าทนายก็เก็บค่าถูกตัดสายก็เก็บหมดเลยนี่ขนาดกฎหมายเก่าไม่ได้ระบุนะแต่กฎหมายใหม่ระบุชัดเจนว่าภาระการตรวจสอบเป็นของผู้ใช้
อ๋อ
นะสมมติคุณเจอใบบิลผิดนะครับคุณไปขอร้องเรียนให้เขาตรวจสอบเมื่อเขาตรวจสอบเนี่ยเขาพบว่าคุณไม่ได้ใช้จริงแต่มีค่าใช้จ่ายในตรวจสอบเขาเก็บคุณได้
มันว่าบริษัทจะเก็บสามารถจะเก็บค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบได้อ้าวไปร้องกทชแทน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ สมมุติไปร้องกทช.แทนกทช.ก็อาจจะเก็บค่าร้องเรียนจากคุณอีก
ในนี้เขียนงั้นเลย
เขียนไว้อย่างนั้นเลย
อ๋อ
คือเก็บ2เด้งเลยครับ
เก็บสองเด้งฮะ
เก็บ2เด้งครับ
สองเด้งครับ
อะไรทำเป็นไพ่ป๊อกไปได้สองเด้ง
และกระบวนการในการร้องเรียนกับกทช.มีข้อน่าสังเกตหลายอย่างนะครับอย่างแรกนะครับกฎหมายเขียนไว้บอกว่าต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร ร้องเรียนภายใน 15 วันหลังจากที่ทราบเหตุ นะครับทีนี้ลองคิดสถานการณ์จริงนะครับ1นะครับนายมีนายมานะครับถูก ปัญหาเรื่องบิลโทรศัพท์แพงอยู่ต่างจังหวัดนะครับจะไปร้องกทช.กทช.อยู่กรุงเทพ เสียค่าโทรศัพท์แพงไป1,000 กว่าบาทจะเข้ากรุงเทพมาเพื่อร้องเรื่องนี้โดยเฉพาะไหมครับคงจะไม่นะครับ
ทำหนังสือมาได้ทำหนังสือมาได้
มา
อาจารย์จะไป อาจารย์เข้าใจดีอ่ะผมเข้าใจแต่ว่าอาจารย์รักหวงเป็นห่วงคนเหล่านั้นแต่ว่า ถ้าขีดเส้นตรงอย่างนั้นไม่ต้องขึ้นรถไฟมาก็ได้ยื่นมาเป็นหนังสือถึงกทช.เขาก็ต้องรับอาจารย์
ผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีพูดก็คงไม่ผิดไปทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่ากฎหมายควรจะออกมาเป็นมิตรกับผู้บริโภค
นะ
ครับ
นะครับส่งเสริมให้การร้องเรียนทำได้ง่ายยกตัวอย่างเช่นไม่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้โทรศัพท์มาบอกก็ได้นี่คือธุรกิจด้านโทรคมนาคม
ใช่
โอ้ยเขาก็ตรวจสอบไม่ได้อาจารย์นะถ้าใช้วิธีว่าโทรศัพท์มาบอกเหมือนกับส่งบัตรสนเท่กทช.เขาก็แย่
นะครับก็ควรจะ